เข้าใจเปล่าเบิกบานได้ยัง นิดหน่อย
นิดหน่อย
<laughs> มันต้องค่อยๆอัปเกรดขึ้นไป บอกกับตัวเองว่าผมไม่เป็นโรคซึมเศร้าพูดดังๆ
ผมไม่เป็นโรคซึมเศร้า
ใช้ได้เข้าใจเปล่า ไม่มีหรอกมันหลอกเรา นั่นแหละสาธุ วันนี้มาทำอะไร
จะมาบวชครับ
มาอะไรนะ วันนี้เหรออ่าใช้ได้ดีมาก
ไม่รู้ทันไหมอะ
ไม่ต้องทำอะไรหรอก <laughs> นั่งหลับตาสบาย ไม่ต้องไปแบกไม่ต้องไปหามทำจิตใจให้ผ่องใสเบิกบาน เข้าใจเปล่าอยู่กับปัจจุบัน ไม่ต้องไปวิตกกังวลเรื่องอนาคตอนาคตจะเป็นอะไรก็ช่างมัน เข้าใจเปล่า
ครับ
เอ้ยเราต้องเชื่อว่าในเราเป็นคนมีบุญเด้ เข้าใจยัง ไม่ต้องไปเศร้าหมองอะไรนักหนา ชีวิตมีโอกาสให้เราได้ ทำประโยชน์มากมายเข้าใจยัง ดีแล้วอ่าบุญเยอะเดี๋ยวก็ได้อันนี้อย่าลืมโปรเจกต์นี้ด้วย ไปสอนรุ่นน้องเล่นดนตรี เข้าใจเปล่า
ครับ
ทำได้เปล่า
ได้ครับ
เออไปทำนะบอกว่าเอ้ย น้องๆพี่จะรับสมัครห้าคนถึงสิบคน จะให้เบสิกเรื่องของการ เล่นดนตรี ใช่เปล่า แล้วก็ให้มันเล่น C A minor ใช่ป่ะเคยเมื่อก่อนเมื่อก่อนฝึกจากนี้ป่ะ
ใช่
อ่านี่แหละ แล้วพอมัน แล้วก็บอกว่าไอ้เนี่ยดูว่ามันมีแวว คนไหนร้องเพลงได้คนไหนเอาได้ตั้งเป็นวงเลยเข้าใจเปล่า
เข้าใจครับ
ดังนะเว้ยเขาบอก ตามนี้
ยังไม่ได้ปรุงเลย <laughs> ให้ท่านปรุงมันยังไม่ได้ปรุงเลย
อย่าไปวิตกกังวลมากนักหนา
ปรุง
เขามีบุญของเขาอยู่แล้วโชคดีมีความสุขไปได้
ครับขอบคุณครับ
อามา อันนี้พรุ่งนี้ถวายก็ได้เพราะว่าพรุ่งนี้บวชตอนเช้าใช่ไหม พรุ่งนี้รับศีลแปดไงแต่วันนี้ไปเปลี่ยนชุดไอ้เพี้ยมันมีชุดขาวมันป่ะ
มีครับซื้อมาแล้ว
เอามาป่ะ
ซื้อซื้อมาแล้วครับ
เอามาครับ
โอเคเดี๋ยวไปตามพี่เพี้ยก่อนตามนี้
อันนี้
ไปเข้าที่พักได้
ถวายพรุ่งนี้
ยังยังไม่รู้ที่พักเลยครับ
อะไรนะ
ยังไม่มีที่พักเลยครับ
ที่พักกันเนี่ยมี
เยอะแยะ
เต็มเต็มถนน มันเหมือนเข้าแคมป์ เราทำตัวให้เหมือนเข้าแคมป์เนี่ยเข้าใจเปล่า มีความสุขเขาก็อยู่กันทั้งนั้นแหละผู้ชายเยอะแยะ
โอเคครับ
อ่าเดี๋ยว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 พ่อเขาพาไปถวายพรุ่งนี้เช้าดีกว่าได้ พรุ่งนี้ช่วงเช้าก็ถวายพร้อมกับการบวชอาว่ามา มีอะไรเธอ